ไม่รู้ว่าแก๊งผัวเขาทำตัวดีว่าแก๊งผัวเขาอยากมีปัญหาก็แก๊งเมียก็โดนไปอะ
ถ้าคิดว่าสิ่งที่ทำอยู่แล้วมันดีแล้วมันภูมิใจก็ทำไปนะอีโง่เขาไม่ทำกันสิ่งที่พวกมึงทำอะอีควาย เกิดมาก็เป็นคนเหมือนกันแต่ทำไมมึงไม่มีสมองวะทำไมคนอื่นเขามี
เหมือนเพื่อนจะโดนแล้วนะ วงวงเอ้ยวงเคอร์ฟิวดูดินอกเมืองในเมือง
ลากข้างนอกหรือลากข้างในเนี่ย
เข้าบ้านได้นะชิว
ก็ลากเลยลากไหนก็ได้
เผาแล้วนะเผาแล้วนะเผาแล้วนะ
ออกออกยัง
ลงมาอ่าหน้าปั๊มปั๊มปั๊มโรงพยาบาลมุ่งไปคาโนมุ่งไปคาโน
ไอชอนมันห่อด้วยเหรอ
ก่อนผมไล่อีกเคสนึงอยู่
ไอชอนมันไม่ดักเหรอวะ
กี้ใครไล่แลมโบอ่ะมึงอะ
กูไปอ่าเส้นสะพานสอนอสะพานหลังสอนอ
สิบนาทีปล่อยศพไหมพี่เกตแล้วแบบหลังรีอีกสักไฟอะไรเงี้ยวันนี้หนูว่างๆด้วยไม่มีอะไรทำ
หน้าสอนอแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ไรเดี๋ยวเดี๋ยวเขาถ้าเขาแบบอยากมีปัญหาอีกก็ให้เขา ต่อยสักสองหมัดก็ได้
โอเคโอเคเดี๋ยวเขาร้องอีกอ่ะ
แฟมบางแฟมไปอะไรน้ำเงิน
ไม่รู้ว่าแก๊งผัวเขาทำตัวดีว่าแก๊งผัวเขาอยากมีปัญหาก็แก๊งเมียก็โดนไปอะ
น้ำเงิน หน้าหน้าธนาคารวนอยู่หน้าน้ำเงิน
นี่คือไล่ไล่เคสเหรอหรือว่าไง
ใช่ใช่ใช่นี่
พูดต่อพูดต่อพูดต่อ
เนี่ยเดินตรงหน้าอะไรน้ำเงินเลย
ถ้าคิดว่าสิ่งที่ทำอยู่แล้วมันดีแล้วมันภูมิใจก็ทำไปนะอีโง่เขาไม่ทำกันสิ่งที่พวกมึงทำอะอีควาย
หน้าธนาคาร
ผมอยู่ร้านเสื้อผ้าละ
แตก
เหมือนไม่ได้รับการสั่งสอนอะหรือสั่งสอนแล้วไม่จำกูสงสารว่ะไอ้เหี้ยเกิดมาก็เป็นคนเหมือนกันแต่ทำไมมึงไม่มีสมองวะทำไมคนอื่นเขามี
ล่วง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 ลง
ตลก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 ใครล่าไม่พูดหรอ
นะมีคนลั่นทวิต
พูดซิพูดเหมือนที่ชอบพูดอ่ะนี่นี่พี่เกณหนูมีอะไรจะเล่าให้ฟังพี่เป็นละครตลก
ใครลั่นทวิตอ่ะพิมพ์ตอบนี้เห็นเป็นควายไม่เห็น
ใหญ่นะดูนะหน้าแสง
ละครตลกหนึ่งเรื่องมีคนเขาเคยถามหนูว่า เออใช่สีผมเลขอะไรหรอคะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเราออกหมอแล้วอ่ะเดี๋ยวเรา
มึงก็บอกดิถ้าถ้าถ้าเห็นเป็นคนอะไม่ชน
ไม่เหมือนคนจะไม่ชน
เออไม่ได้เห็นคนไงพี่มันไม่เห็นคนไงมันยืนโง่ไง
เดี๋ยวปลอมทวิตแป๊บขอยัดขำ
พี่บัฟทวิตมันไม่โดนเหรอพี่ที่เนี่ย
โดนโดนแต่มันไม่บัฟหรอก
แค่ปันปัน
แหกตาแล้วแต่ไม่ใช่คนไง เสียงโจลินอย่างเบาอ่ะ แต่ว่าในไฟนี่น่าจะไม่ลั่นเลยว่าโจลินอ่ะได้ลั่นปะ
เฮ้ยที่บ้านยังไงอ่ะมีทำอะไรกันหรือเปล่า
ไอ้ฟอร์ดไงบอกชิลอยู่ไม่ใช่เหรอ
โดนเลทแล้วเนะ
นอกเมืองผมยังไม่ได้ไปนะ
ไอ้อะใครอะข้างหลังผมไอ้รถรถพี่คิม
นอกเมืองให้เขาว่าอะไรอยู่ไง
ใช่ข้างบน
ไม่นอกเมืองเพื่อนเราอยู่เยอะ
ผมอยู่
แล้วไอ้คินอ่ะไอ้คินอยู่ปะคินมัน
ตรงไหนวะ
ไอ้คินดูบอยๆอ่ะไก่มี่อะอยู่ปะ
อ่าไหนวะพี่ก็อยู่ข้างบนเนี่ย
ฮะ
มันมากดวาโลแล้วไม่รู้
พี่มันอยู่นะ
ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งเหรอ
ไอ้คินกับไอ้มี่มันไปไหน
บนบนบนหมดเลยเคสเคสเดียวพี่เคสเดียว
ในเมืองมีอีกหนึ่งเคสโรงพยาบาลในเมืองมีอีกหนึ่งเคส
มีโรงพยาบาลมีคนเปล่า
อ่ะ
สองเคสโรงพยาบาลในเมืองสองเคสกดตังค์อยู่หนึ่งคนพาวกำลังพาหนึ่งคนพาแล้วนะพาแล้วนะพาแล้วนะ
แล้วนะ
รถประกอบใหม่รถประกอบใหม่
เออประกอบ
คันน้ำเงินเนี่ยคันน้ำเงินเนี่ยนี่คันนี้แหละนี่หว่าเทมเปต้าไป
เอาไปไหนละ
อยู่หน้าโรงพยาบาลเลยมันมีอีกเคสนะวิ่งอยู่ไปก่อนแล้วไปเอาอีกคันนะแต่
ไม่ออกว่าเป็นไรวะ
มุ่งไปหน้า
บอกว่าตำรวจมา
รถแรงรถแรงเอ่อหน้าโรงพยาบาลไอ้สอนอข้างสอนอไอ้สะพานสอนอโดนชน เอ่อ
กูขึ้นแค่นี้กูยังขึ้นไม่ได้เลยเนี่ย
ธนาคาร
แรงก็แรงไปเบาก็เบาไป
ปืนร้านร้านแต่งตัวร้านร้านแต่งตัวโรงพยาบาลร้านโรงพยาบาล
ต้องสอนหนูอุ้มบ้างนะครับเดี๋ยวหนูจะได้เอาไปอุ้มที่ซัมเมอร์
ไม่ไม่อ่าตึกตึก เอ บี ไอ
แค่ขับไม่ชนแค่นั้นก็ไม่เกมละ
หน้าตึก เอ บี ไอ
ตอนนี้รถตำรวจแรงมากพี่เกตที่นู่นอ่ะ
เออใช่ตอนนั้นเคยไปเล่นอยู่มันเบา
ที่ไปซ้อมใช่ไหมพี่เกตแรงตำรวจแรงพี่
น้ำเงิน
นะครับก็คือปิดปรับปรุงรอบนี้ก็คืออัปเดตด้วยแล้วก็ปรับเรื่องรถตำรวจอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะพี่
อ๋อ
ใช่เพราะว่าเขามีคนมาร้องอะไรเงี้ย
งานร้านงานร้าน
ก็เลยปรับปรุง
ปั๊มปั๊มตรงปั๊มตรงปั๊มไปเวทีแฟมขึ้นเขาเวทีแฟมอยู่ในเวทีแฟมลงรถแล้วลงรถแล้ววิ่งอยู่มีใครมาไหม
เวทีแฟมไหนวะพี่
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
มันขึ้นไว้ข้างบนเลยอ่ะกูลงนะตรงเวทีแฟมเลยนะ
เวทีเก่า
ผมผมจะผมจะเกมอยู่หน้าตึกปูนใหญ่
ย้ำอย่าลืมติดตามเพลงใหม่ SMD ชื่อเพลงไม่มีสมองแถมฝีมือแถมไม่มีสมองบายต๊อดติเสียตลอด
โอ้โหฟังเพลงรอฟังเพลงของ Diamond Head ดีกว่าคนดู Diamond Head ดีกว่า
คือเราคือเราคือเรา
ชนหน้า
ศพหนึ่งเอาปะมีใครเอาปะ
โรช่วยในรางรางรางน้ำสเตเดียมโอยา
เปิดพนันหน่อยอยากถอนทุน
เฮ้ยผมโดนฮอแท็กนะโดนปืนบวกไอ้เหี้ย
ไอ้บอสโลก
ไหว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 
เราเปิดให้ก็ได้ครับเปิดให้พี่หน่อย
ฮอแท็กนะในเมืองเดี๋ยวยื้อให้
ไปรอในเมืองคนหนึ่งไอ้รีบายเกม
ไอเกมนะ
เขาไม่ตามเองนะเว้ยเบลเขาตามพี่เขาตามพี่
พี่โอเค
ไอ้รีไวเกมตรงไหนอ่ะ
ไปที่เก่าพี่
นะพี่พี่คิมโดนกี่คัน
โดนนะผมโดน
โดนห่อคันเดียว
มันมีตำรวจด้วยนะกำลังเหินขึ้นตอนแรกอ่ะผมเห็นอยู่
เห็นที่ยูอาร์คิมอยู่ไหนคิม
ไปแล้วหลุดหอแล้ว
ให้อยู่แถวหนามบินล่างปะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
เมื่อกี้เหมือนมีคนเกมอยู่แถวไอ้สเตเดียม
หลุดแล้วหลุดหอ
เดียมไอฟิกเตเดียมไอฟิก
อ่านสองคนนะพี่
มันไปหลังโรงพยาบาลคันนึงพี่โรงพยาบาลในเมืองหลังโรงพยาบาลแท็กแท็กหลังโรงพยาบาลในเมือง
มาหน้าโรงพยาบาลหน่อยได้ไหมผมขับคามาโช
ใครเฝ้าโรงพยาบาลในเมืองเลยเหรอ
เกมนะผมเกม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 
ก็ไปดิ ไม่ทำอะไร
โดนฮอนะในเมืองประมาณสองลำโดนแท็กโดนรถ
ใครเฝ้าโรงพยาบาลในเมืองเลยใช่ไหม
แอบพี่คอป
มันอยู่ไหนวะ
อ๋อเหรอเอที่บ้านกลับไปเติมน้ำมันนะปะ
ใจว่าเพิ่งเพิ่งหมอเพิ่งชุบ
ผมเกมนะไม่รอดนะไม่รอดนะหน้าสอนอเลย
มาช่วยโรงพยาบาลในเมืองหน่อยดิ
มันออกไปยัง
ผมผมออกไปหน้าเทน่านั้นโดนฮอแท็กบวกด้วย
ไอ้ดาไฮโดนคดีคุกอุ้มห่อติ๊กตอกเหรอ
โดนโดนโดนเยอะจัด
ที่ไหนในเมืองอ่ะบอส
ได้ได้ใช่เต็มเลย
คิมโดนแล้วนี่ใช่ป่ะคิมก็โดนแล้วเหรอคอฟคิมโดนแล้วนะน่าโดนกันเยอะอยู่ตำรวจเยอะ
เราอุ้มเราเราเราอุ้มแก๊งเดียวเหรอพี่
อุ้มแก๊งเดียวออเดย์มันจบไปแล้ว
หลุดหลุดหลุดหมดหลุดหมดฮอด้วยหลุดฮอด้วย
สวยสวย
ใครขับอยู่บนเขาแถวบ้านเราอ่ะใช่เราปะ
มีคนไปดักไหมน่ะ
เมืองเหรอใช่ปะ
เมืองต้องมีคนดักไหมนี่ในเมืองมีสองเคสในเมืองมีสองเคส
อ่ามันถึงโรงพยาบาลแล้วมันถึงแล้วมีมีใครอยู่ปะมีใครอยู่ปะ
ถึงแล้วเหมือนกันถึงโรงพยาบาลแล้ว
นะเข้าเข้าเข้าไปหน่อยเข้าไปหน่อย
เกมลงหน่อยนะ
แต่รอบหน้าต้องเปลี่ยนละไม่ไม่น่าเล่นในเมืองไม่น่าเล่นไป
ไทยคานอ่ะไทยคาน
อะไร
ออกออกข้างหน้าใช่ปะ
ลงล่างรางน้ำเห็นลงรางน้ำ
เอาดีเฮียมันถึงเลยเหรอ
พาวพาว
ไอ้กูโดนฮอนะ สนามบิน
ที่ฟอร์ดซ่อมบ้านเรียบร้อยที่บ้านพร้อมเข้านะพร้อม service
ได้รีบไปยัง
ไหนวะบอย
หายไม่เห็นเลย
โอ้ยเฮียแม่งยิงไอเวนเฮียละ
เจอเจอ
เคส
สามเคสใช่ไหมในเมือง
ออกไปตก
ไทยคาน
สนามบินล่างเกมนะเกมนะพี่เกมนะต้องไปว่ะน้องเจอกันเด้อ
มีอีกสองตัวนะลงมาเลย
นะคะ
ไอ้ตัวเกียวทำไมผมไม่เห็นได้ที่ปลดเลย
เอาไอโลฮานบอกว่าได้
ให้ไปแล้วนะ
เห็นในตัวไม่มีผมไม่ได้ใส่ อยู่ไหนฮะเดี๋ยวผมไปหา
สนามบินล่างเพื่อนเกมเป็นคนหนึ่งนะครับ
ไม่เห็นเลย
ที่ไหนนะพี่เกม
สนามบินล่างสนามบินล่าง
เรื่องไหนพี่โตเกียว
ได้อยู่ไหนได้
ไอ้เฮียขึ้นมาเฉย
ไปคุกเนี่ยพี่กำลังไปคุกเนี่ย
อ๋อกูมาตรงหน้าคุกอะ
หน้าคุกเนี่ยพี่
ไหนตรงไหนตรงไหน
เส้นหน้าคุกเลยอะเส้นหน้าคุกเลยอะตรงตรงที่รวมตัว
ตรงป้อม ขับลงมาดิ
ใครลากนอกเมืองไหมเนี่ย
โอ้ยเฮีย ก็ข่วยเฮียรถก็พัง โคตรเยอะ โอ้ข่วยเอ้ย ทำไมกูไม่เอายาไว้ในช่องไอ้เหี้ย เนี่ยกูไม่เอายากันไว้ในช่องล่ะ โอ้ห่วย เหี้ยเสือกเอาคาวบาวไว้ในช่องอีก ได้ สี่สิบตะกี้มึงบอกกูร้องใช่ไหมได้ <laughs> ห่วยเอ้ยแม่ง